สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนด้วยเนาะ วันนี้ผมมีมา สองกองครับผม ปล่อยแบบถูกๆไปเลยนะ พญาไร้ใบกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผมไปลุ้นสีดอกเอาเองนะครับผมเอื้องพญาไร้ใบนะ มีสองชุดครับผมผมปล่อยแค่ชุดละห้าร้อยขอค่าส่งเจ็ดสิบเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเอื้องพญาไร้ใบปกติขายขอนละร้อยนะครับผมแต่อันนี้ปล่อยชุดหนึ่งอย่างต่ำก็คือเป็นสิบขอนเลยนะ ขายปล่อยออกไปในราคาขาดทุนเลยนะครับผม แบบนี้เลยมีสองชุดชุดละห้าร้อยขอค่าส่งแค่เจ็ดสิบครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะเอื้องพญาไร้ใบนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากเอาไปลุ้นสีดอกเอาเองนะครับผมสีดอกผมจะขึ้นให้หน้าคลิปนะครับ ว่าเป็นสีดอกอันไหนบ้างเป็นไม้ป่าแท้ที่มาแบบนี้พญาไร้ใบเป็นกล้วยไม้ที่ไม่มีใบนะครับผมเอาไปมัดติดต้นไม้หรือมัดติดขอนแล้วเอาไปเพาะปลูกเพิ่มได้เลย ทราบกันอยู่ดีแล้วครับผมว่ากล้วยไม้ป่าจะเป็นค่อนข้างที่จะทนนะครับผมมาแบบทนนะแล้วก็หายากแน่นอนนะครับผมมีแค่สองชุดครับผมอันนี้จัดโปรโมชั่นชุดพิเศษเลยชุดละห้าร้อยบาทค่าส่งเจ็ดสิบเป็นปลายทางห้าร้อยเจ็ดสิบบาทใครโอนเลยเอาไปเลยครับผมชุดละห้าร้อยส่งฟรีไปเลยนะ สนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมานะครับผมที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผมสำหรับเอื้องพญาไร้ใบในส่วนของดอกผมจะขึ้นให้หน้าคลิปและหลังคลิปท้ายคลิปนี้นะครับผมเบอร์ติดต่อแล้วก็เบอร์ที่ add ไลน์เป็นเบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดสำหรับเอื้องพญาไร้ใบนะครับผม เอื้องพญาไร้ใบนะครับผมนี่เป็น น้องหมาตัวใหม่นะครับที่ออกมานะครับผมตัวเดียวโดดๆเลยเราเชื่อว่าหมาเราตัวที่ตายไปนะ เป็นมาเกิดนะครับ อันนี้น่ารักมากค่ะ มีสองชุดนะครับผมใครสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะพญาไร้ใบนะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนะแล้วก็ช่วยซื้อสินค้าให้เรานะครับผมกราบขอประทานอภัยถ้าพูดจาสิ่งใดผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลาไปกับน้องหมาน่ารักน่ารักของเรานะครับผมลูกของเราตัวที่สิบห้าตัวที่สิบหก นะครับ น้องเพชรนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ